ครับเพื่อนๆอ่ามื้อนี้ก็ดีใจหลายนะครับเพื่อนๆฝนมาแล้วนะครับโอ้มาแห้งพร้อมครับเพื่อนๆมานะครับจากที่หน้านะครับที่เคยลงไปไต่เขียดกับจับจิ้งหรีดนะครับตอนนี้เป็นเหมือนน้ำทะเลเลยนะครับเพื่อนๆโอ้น้ำมาแห้งคักครับดีใจนะครับที่น้ำมาแล้วบัดนี้นะครับเพื่อนๆน้ำไหลมานี่เบิ่งมิดคันแท้เลยนะครับเพื่อนๆปีนี้นะครับตกแห้งข้าวเดียวนะครับแล้วก็มาเลยนะครับเพื่อนๆนำมาฝากเพื่อนๆนะครับฟังเสียงอึ่งเสียงกบฮ้องไปนำกันเด้อครับผมจังใดก็ฝากเพื่อนๆติดตามให้กำลังใจกันเด้อครับผมสวัสดีครับ